วันนี้นะคะเราจะพาทุกคนไปให้อาหารหนูกันค่ะที่บ้านเราเลี้ยงหนูไว้ด้วยในท่อจริงๆอ่ะภารกิจนี้มันเป็นภารกิจสำหรับ ไม่ใช่ภารกิจสำหรับเป็นภารกิจของคุณบีแต่ว่าตอนนี้เขาไปแข่งกีฬาเพราะฉะนั้นก็เลยตกมาเป็นภารกิจของเรา เดี๋ยวเราจะให้ดูวันนี้มี หอย ที่ได้มาจากดักไซเนาะมีอาหารสำเร็จรูปด้วยนะแล้วก็มีหอยอันนี้ด้วยก็จะเป็นอันนี้นะนี่ แล้วก็เราเลี้ยงไว้ในนี้เนาะจะมีอัน จะมีเอ่อท่อนั้นน่ะมันก็จะเชื่อมเชื่อม <laughs> ท่อนี้มันจะเชื่อมกับท่อนี้แล้วก็ท่อนี้มันก็จะเชื่อมกับท่อนี้นะมันก็จะแบบเชื่อมกันสองอันแบบเนี้ย สองอันแบบเนี้ยเพราะว่าแบบให้เขาได้วิ่งไปวิ่งมาอะไรแบบนี้เดี๋ยวจะให้ดูนะว่าข้างในเป็นยังไงเดี๋ยวเอาไปเอาอาหารให้ก่อนอาหารที่ให้ก็จะเป็นอันนี้นะเราจะเอาไว้ในนี้ก็จะเป็นแบบเอ่อ อาหารเม็ดอะมันเป็นอันนี้นะ ที่จริงอ่ะน้องบอกว่าให้ให้แค่เหมือนอันเนี้ยสองอันเนี้ยก็คือให้แค่ครึ่งแก้วก็พอไม่ต้องให้เยอะให้แค่ครึ่งแก้วก็พอ เดี๋ยวเราจะเอาให้ดูกันแล้วก็เดี๋ยวจริงๆอ่ะจะต้องมีให้เอ่อหญ้า ด้วยไม่รู้ว่ามันคือหญ้าชื่อว่าหญ้าอะไรแต่ว่าเราจะเกี่ยวให้เพราะว่ามันมีคอกที่ท้องแล้วก็ไม่ใช่ท้องสิคลอดออกมาแล้วมีลูกด้วยเดี๋ยวไปดูจะพาไปดูนะทุกคน เดี๋ยวจะให้แอบดูก่อนก่อนที่เราจะให้อาหารมัน มันอยู่ไหมเนี่ย ไม่เห็นอยู่เลยอะ แอบมองเบาๆ ไม่เห็นไม่เห็นไม่นั่นไง มีหางอีกตัวหนึ่งด้วยอันนี้ก็จะอยู่ประมาณสามสี่สามสี่ตัว เป็นไรหยาม ร้องทำไม เราจะเอาไปให้ตัวที่เป็นมีลูกนะเพราะว่ามันจะต้องทำรังข้างๆให้ลูกมันด้วยเดี๋ยว ไปไหน แอบดูก่อน เนี่ยมัน อันที่มีลูกเราก็จะให้ทั้งหญ้าด้วยนะเขาจะเอาไปทำรังให้หนูโอ้นี่ให้หญ้าเยอะเกินไปปะเนี่ย เอาดี ต้องให้หญ้าเยอะเกินไปปะเนี่ย ไปไหนเนาะ เราคิดว่าเราให้ย่าเลี้ยงต่อไปแน่นอน ให้แอบดูเนาะที่แบบเป็นตัว นี่คือแม่ของเขานะ ก็มีลูกอยู่ตรงนั้นด้วย ไปแล้วเอาหนองเอาหอยแล้วนะคะไปแล้วนะคะ ไป อันนี้ก็คือน้ำหมดแล้วเราต้องไปเติมน้ำก่อนเออ โอเค